สวัสดีครับวันนี้มาพบกับปริญญาพาลุยอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่ผมเคยทำคลิปรีวิวเจ้าตัวไมโครเวฟตัวนี้ไปแล้วนะครับ ในการที่เราเนี่ยเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ใช้งานแบบง่ายๆไปนะครับ ปรากฏว่า ผมใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับ ผมไปเจอเมนูนี้ครับนี่ครับเมนูไทยนะครับเห็นไหมเดี๋ยวนี้ผมพามาดูนะครับว่าเมนูเนี้ยมันตั้งยังไงนะครับ แล้วมันยากมันง่ายขนาดไหนไปครับ ลุยครับผมโอเคครับเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับเจ้าตัว samsung ตัวนี้นะครับตระกูล จี เอ็ม ยี่สิบสาม ทั่วๆไปนะครับจะคือจะตั้งต้นด้วย จี เอ็ม ต่างๆเนี่ยนะครับที่เป็น samsung ตัวใหม่ๆเนาะ ตัวเนี้ยนะครับเขาจะทั้งปิ้งทั้งย่างนะครับทั้งไมโครเวฟได้ด้วยนะครับในตัวเลยทีนี้โปรแกรมตรงนี้ที่เป็นเมนูไทยนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่นะครับเมนูไทยเนี่ยคุณลองกดไปครั้งหนึ่ง เลขหนึ่งที่ขึ้นมาเนี่ยถ้าคุณอยากรู้ว่าตัวเนี้ยใช้โปรแกรมอะไรคุณเปิดตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยเห็นไหม นี่เขาจะมีบอกหมดเลย นี่เห็นไหมครับเห็นไหมเขามีบอกหมดเลยนะครับหนึ่งก็คือข้าวต้มหมูอะไรพวกนี้นะครับเห็นไหมจะมีโปรแกรมทั้งหมดเนี่ยที่เขาเก็บไว้ในเครื่องเนี่ย ยี่สิบเจ็ดโปรแกรมนะครับเนี่ยทั้งหมดยี่สิบเจ็ดโปรแกรมเนี่ยแต่ถ้าเราอยากรู้ว่าทั้งหมดเนี่ยทำยังไงนะครับแล้วก็มีส่วนผสมอะไรบ้างคุณสามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับนี่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้เห็นไหมเขามีบาร์โค้ดให้เราเราดาวน์โหลดอยู่ข้างบนนะครับหรือไม่เนี่ยคุณดาวน์โหลดตรงนี้ก็ได้ครับเห็นไหมบาร์โค้ดตรงนี้นะครับที่อยู่ข้างๆตัวเมนูเนี่ยในนี้เขาจะมีบอกทั้งหมดเลยนะครับว่าส่วนผสมเท่าไหร่นะครับแล้วก็ใช้อะไรบ้างเดี๋ยวผมโหลดมาให้ดูแป๊บหนึ่งครับนี่นะครับหลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยผมสแกนแล้วนะครับแล้วก็โหลดมาแล้วเนี่ยนี่เห็นไหมตรงนี้เขาจะบอกหมดเลยสมมุติว่า สมมุติว่าเลขหนึ่งแล้วกันเนาะเลขหนึ่ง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 นี่เลขหนึ่งข้าวต้มหมูเห็นไหมอย่างที่ผมบอกข้าวต้มหมูส่วนผสมอะไรบ้างนี่ดูครับเขาบอกหมดเลยวิธีการนะครับก็คือ เรากด เดี๋ยวนะ ขั้นตอนแรกคุณเปิดเครื่องมาปุ๊บนะครับคุณกดที่เมนูนะครับจากนั้นคุณเลื่อน นะครับหมุนอันเนี้ยเพื่อหาอ่า ในส่วนของโค้ดนะครับที่เราจะใช้นะครับแต่ถ้าเราอยากได้เลขหนึ่งคือข้าวต้มหมูอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้นะครับนี่โหลดมาแล้วนะครับคุณไม่ต้องทำอะไรเลยครับคุณแค่กดสตาร์ทด้านล่าง แค่นี้เองครับเนี่ยทำงานแล้วเห็นไหมครับง่ายๆแค่นี้เลย นะครับนี่คือวิธีการทำงานง่ายๆเลยอย่างสมมติว่าเราอยากทำเส้นสปาเกตตี้เห็นไหมเราก็ดูเนี่ยเลขที่สองเนาะ อ่าก่อนดูนะหมุนกดเมนูนะครับแล้วก็หมุนไปที่เลขสองนะครับใช้ใช้หมุนด้านล่างนะหมุนเลขสองแล้วคุณกดสตาร์ท ครับเขาจะทำงานปกตินะครับเขาจะทำในส่วนของ อ่าทั้งอุณหภูมินะครับทั้งเวลานะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะหยุดเองอัตโนมัตินะครับก็สังเกตดีๆนะครับเห็นไหมส่วนผสมตรงนี้เขาจะมีบอกวิธีด้วยนะนี่เห็นไหมตีไข่ผสมในน้ำนะครับแล้วก็ปรุงรสยังไงอะไรยังไงนะครับเขาบอกหมดเลย นะครับเนี่ยเห็นไหมเมนูอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถสแกนได้อย่างที่ผมบอกครับบนเครื่องก็ได้หรือไม่ก็เปิดฝามาตรงนี้เขาจะมีบอกเห็นไหม นะครับ อย่าลืมนะครับเราแค่กด เมนูแล้วหมุน เห็นไหมหมุนหมุนไปเลขสามสมมุติว่าคุณอยากได้ไข่ตุ๋นคุณก็หมุนไปเลขสามแค่นี้เองครับแล้วกดสตาร์ทจบเลยครับนี่คือวิธีการทำงานง่ายๆนะครับของเจ้าตัวไมโครเวฟ samsung นะครับถ้ายังไงเนี่ยก็ลองทำกันดูนะครับไม่ได้ยากเลยตระกูล จี เอ็ม ต่างๆนะครับ จี เอ็ม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อะไรเนี่ยจะใช้เมนูพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าเมนูก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับนี่เปิดมาเห็นตรงนี้เลยแล้วก็ส่วนผสมเนี่ยก็เราก็สามารถดาวน์โหลดมานะครับแล้วก็เปิดดูได้นะครับแล้วก็ทำตามเขาได้เลยแค่นี้เองครับนี่คือวิธีการง่ายๆนะครับในการใช้เจ้าเครื่องไมโครเวฟ samsung รุ่น นี้นั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กับช่องปริญญาพาลุยด้วยครับเดี๋ยวผมจะพาทำอะไรที่มันง่ายๆนะครับแบบนี้เสมอๆสไตล์เรานะครับโอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ